นั่นมันเดี๋ยวก่อนแฟนสาวนี่หว่าหูยมีตั้งสองคนไปแอบกุ๊กกิ๊กกันตั้งแต่เมื่อไหร่เราจะยิงคนซ้ายหรือว่าคนขวาคนขวาสิเออเอ้าเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Comics Bob ช่วยเหลือเจ้ามนุษย์ยุคหินกันในตอนที่ห้ากันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนะครับเจ้ามนุษย์ถ้ำบ๊อบของเราก็ได้ใช้ยานของเอเลี่ยนหนีออกมาจากนอกโลกแล้วก็ถูกประตูวาร์ปนะครับวาร์ปมายังโลกอนาคตจนหาทางกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน part นี้เจ้าบ๊อบของเราจะเดินทางไปที่ไหนกันต่อนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการช่วยเหลือเจ้าบ๊อบในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะดูสิมืนบืนบืนโอ้โหขับรถอะไรก็ไม่รู้เอียดเฮ้ยนี่มันหมาของใครวะเนี่ยสามารถเลือกปลอกคอกันได้นะที่เหมาะสมน่าจะเป็นด้านขวานี่แบบดูดีกันหน่อยมาเอาไหมล่ะเฮ้ยนี่มันเฮ้ยเยี่ยวใส่ <laughs> โอ้โหขุดดินทับด้วยอืมอะไรวะเนี่ยปลอกคอแบบนี้เออเป็นลมถึงกับต้องเป็นลมเลยนะเจ้าบ๊อบมาปลอกคอแบบนี้เถื่อนเถื่อนชอบหรือเปล่าเอ่ยใส่เข้าไปเออชอบอยู่แล้วเฮ้ยหน้าตาไม่ค่อยให้เลยนะอืมจากนั้นก็ไปต่อปรืนบืนบืนเอียดเฮ้ยจอดอีกแล้วโอ้โหจะว่าไปขับรถเป็นได้ไงวะเนี่ยมีเหมือนว่าต้นคริสต์มาสโอ้โหจะใช้ไม้ขีดจุดไฟทิ้งเลยล่ะของขวัญละกันเราเป็นซานต้านี่เออใช่มาซานต้าบ๊อบ <laughs> เอาไปวางครับผมงออุ้ยสดใสเป็นไงอืมจากนั้นก็ไปต่อได้ปรืนบืนบืนเอียด เจอแบบว่าตะขอเกี่ยวแบบนี้เราจะเหินไปหรือว่าเป็นเหมือนวิศวกรเฮ้ยลองแบบมาใส่หมวกดูสิอุตส่าห์มีแบบเป็นเครนแบบนี้เปลี่ยนหมวกมาถอดหมวกซานต้าเฮ้ยใส่คลุมไปเลยเฮ้ยช่วยเกี่ยวปึ๊บอย่าบอกนะไปได้เอ้ยสุดยอดแล้วตัวเราล่ะเฮ้ยขอไปด้วยสิเฮ้ยฉันด้วยให้ฉันไปด้วยสิเฮ้ยสงสัยต้องข้ามไปเองเฮ้ยยาวโอ้ยเกี่ยวให้โอ้โหเกือบตายเฮ้ยรถบินได้เอ้าทะลุมิติไปแล้วเอาละหลังจากนั้นเฮ้ยดวงดาวคุ้นๆน่าจะเป็นดวงเดียวกับที่หญิงสาวนะครับแวะมาที่นี่มาดูสิโอ้โหลาวาเฮ้ยจะใช้หลอดดูดเลยล่ะหรือจะใช้เป็นไม้ตะเกียบลองดูหน่อยสิร่างกายของมนุษย์ถ้ำอาจจะมีความสามารถพิเศษก็เป็นได้ดูดลาวาจุบจวบโอ้โหโอ้ยร้อนปากเอือตาย <laughs> แม่จริงๆหลอดน่าจะไหม้ละลายไปเลยนะห้ามทำตามอย่างเด็ดขาดมาใช้เศษไม้หย่อนลงไปเฮ้ยต้มเส้นสปาเกตตี้ หืมเฮ้ย เจ้าตัวนี้อีกแล้ว โอ้โหหมาเอเลี่ยนใจเย็น อืม ขอคิดแป๊บหนึ่ง ใช้ขวานโบราณหรือว่าใส่ปลอกคอกันดี เฮ้ย มันอาจจะอยากได้ปลอกคอก็เป็นได้ เป็นหมาเอเลี่ยนนี่งอดมดมดม ใส่เข้าไป โอ้โห ชอบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เลี้ยงสัตว์ได้ด้วย <laughs> งอด่านนี้จบสั้นจริงๆ โอ้โห เข้ามาที่ยานตรงนี้กันแล้ว เออจะว่าไปที่เจ้าบ๊อบไม่เห็นจะต้องใช้หมวกอวกาศเลย รอดมาได้ยังไงวะเนี่ย เอาละอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเลยเพื่อน นี่มันแท่นอะไรเอ่ย โอ้โห มีปุ่มแดงปุ่มเขียว เขียวละกัน ดูปลอดภัยดีจีด โอ้ ย่อส่วน ถูกต้องด้วย เอาละตอนนี้ตัวเล็กซะแล้ว อุ๊ย เฮ้ย อย่าบอกนะ แฟนสาวที่ถูกโคลนนิ่งเอาไว้นี่หว่า เราจะดึงคันโยกปรึ๊บ เอ้า เอ้า ยกขึ้นยกลง เอาเดี๋ยวก่อน พังซะแล้วล่ะ เฮ้ย ลงมานี่ โอ้โห ไม่ได้ แม่กลไกผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้ เอาละใช้ใบเลื่อยละกัน เราจะต้องตัดกระจก โอ้โหกำลังแบบว่าดองอยู่ในน้ำเลยนะ อุ้ย เหมือนเป็นเข็มขัด เฮ้ย ออกมาแล้ว เป็นไง เอ้า แล้วก็ไปลูบเจ้าตัวนั้นเฉย โอ้โห ได้แฟนใหม่แล้ว เป็นร่างโคลนนิ่ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เจ้าเอเลี่ยน เฮ้ย จะขโมยตัวทดลองของฉันงั้นล่ะ เอาลูกโป่งหรือว่าใช้ไม้ทุบลูกโป่งละกัน แม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เป่าไปปรืด เฮ้ย นี่มันเอเลี่ยนตัวเมียโอ้ย เป็นไง เอาละเจ้าหมาไปกัดมัน โอ้โหสุดยอดแขนหักแขนบวม <laughs> ฟันของเจ้าหมาเอเลี่ยนน่ากลัวจริงๆ New Level Next Week อะไรเนี่ย เลเวลใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้ เฮ้ย กลับมาเป็นเลเวลหนึ่งเดี๋ยวก่อน โอ้โห สงสัยต้องรอคอยสัปดาห์หน้าซะแล้วนะ โอเคนะครับผม หลังจากที่ผ่านมาหลายวัน เกมก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ในตอนนี้ก็ออกมานอกยานอวกาศกับแฟนสาวร่างโคลนนิ่งนะครับผม ไปเลย ดูสิ จูงมือกันหน่อย โอ้โหเอ้ย นี่มันกับดักของเอเลี่ยน ใช้หมวกคอปเตอร์หรือว่าผลไม้ดี โยนผลไม้ลองเชิงไปก่อนวิวโยนไปเลยปึ๊บ อุ้ย เอ้า อุ้ย แสบหน้า <laughs> แม่มีการหัวเราะเยาะด้วย อะไรวะเนี่ย น้ำมะนาวกระเด็นใส่หน้างั้นเหรอ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ตอนนี้หยิบหมวกมาแล้วก็บิน นี่โนบิตะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว แม่เทคโนโลยีอะไรวะเนี่ย เจ้ายุคหินมีแบบนี้ด้วยเหรอ นี่จูงมือต่อ แล้วก็ตอนนี้ อุ้ย เฮ้ย ตัวเดิม ใช้ขวานหรือว่าลดน้ำมันดี คราวที่แล้วทำการตัดมือมันไปใช่ไหม น่าจะไม่ได้ผล ลดน้ำละกัน มันอาจจะแพ้น้ำก็เป็นได้ นี่ จืดปั๊บปั๊บ เป็นไง เฮ้ย ยังไงเอ่ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ย มีขายืนได้ด้วย เป็นไง เฮ้ย ฉันมีขาแล้ว รู้สึกยังไงเอ่ย เอ้า ไม่กินแล้วล่ะ อะไรวะเนี่ย ไปเฉยเลย สงสัยจะคึก เพิ่งเคยมีขาเป็นครั้งแรก เอาละไปกันต่อ เดินทางครับผม เฮ้ย ยานของเอเลี่ยน ไม่ใช่สิ นี่มันรถอวกาศของเรานี่หว่า อย่าทำลายล้อสิ เอาปืนไปกิน ต้องใช้ไม้โหดหน่อย อย่า เอ้ย โอ้ยหืมพ่นใส่หน้าด้วย แม่มันเอาล้อมาบัง ทำไมชอบหัวเราะเยาะจังเลย คราวนี้ก็ขอเป็นลูกอมละกัน นี่ เป็นรสหวานที่ไม่เคยกินมาก่อนหูย ใหญ่โคตรๆอืม ลูกกวาดเป็นไง ไปแล้ว ได้ขนม โอ้โห หน้ามึน ดูสิ ฮึบ ถอดประกอบล้อ มาแบบนี้ อุ้ย สวมอย่างง่าย มา เชิญเลย Lady First ดูสิ ไปแล้วจ้า โอ้โหยมีแฟน อุ้ย บินได้ด้วย <laughs> ทะลุมิติไปแล้ว สุดยอดจริงๆ โอ้โหยขนาดหมายังมีแบบว่าหมวกอวกาศเลยนะ แม่แต่ว่าคนไม่มีนี่ ขับแบบว่าแทนยาน ยู เอฟ โอ อุ้ย ยานอะไรวะเนี่ย จะใช้ลูกโป่งหรือว่านี่อะไรเนี่ย ยาสีฟันงั้นเหรอ น่าจะดีกว่าลูกโป่งที่ไม่รู้จะทำอะไร บีบยาสีฟันหน่อย มา บีบไปปรืดเออเข้าลูกตา เฮ้ย ยังไง โอ้โหยมันยิงเลเซอร์ อ้าว มันตัดรถของฉัน เอ้ย ล้อหลุดอย่าเรียบร้อย <laughs> ตายยกคันปะโถบืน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 เอียด อ่า คราวนี้ลูกโป่งก็ได้ แม่ใช้หลายงานจริงๆ เฮ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ อู้ ขอหน่อยเถอะ อืม แล้วก็ เอ้า ลอยไปพร้อมกับลูกโป่ง แม่ยานเบลเลอร์เทอร์ลอยไปกับลูกโป่งได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันด้านหลังเป็นโลกโอ้ย ภรรยาเจ้าเอเลี่ยนนี่หว่า เราจะฉี่หรือว่าใช้จรวด วิถีมนุษย์ยุคหินอีกแล้ว เจ้าหมาน้อย ไปฉี่ให้หน่อย นี่ผม แล้วก็ฉี่ใส่ อุ้ย เฮ้ย น่าเกลียด โอ้โหช็อตด้วย แม่ฉี่ของเจ้าตัวนี้เป็นกรด อื้อหือ กัดก่อนยานอวกาศได้ ป่ะ กลับโลกกันเถอะ นี่เป็นด่านสั้นๆนะครับผมคราวนี้ ลงมาถึงพื้นโลกเป็นที่เรียบร้อย จะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เราต้องมาดูกันต่อไป นี่กลับบ้านกันเถอะ เฮ้ย เจ้าเสือเปลี่ยนอาชีพเป็นโจรแล้วล่ะ เราจะเอานิ้วชี้หรือว่ายกธงขาวยอมแพ้ดี เฮ้ย แบบนี้ต้องสู้ มา นี่ อุ้ย อุดเข้าไป ตูม หุ้ย โคตรโหด นิ้วเหล็ก <laughs> ยิงสะท้อนกลับไปได้ แม่โคตรโหดจริงๆ เฮ้ย มีคนมาตากเนื้ออยู่ เจ้าหมาอยากได้ เราจะอุ้มเจ้าหมาขึ้นไปหรือว่าใช้ปืนดี เฮ้ย เจ้าหมา ไปเลย รับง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 ับอ่า อร่อยอร่อย โอ้โห เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงเฉยตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันเดี๋ยวก่อน แฟนสาวนี่หว่า โอ้โหยมีตั้งสองคน แล้วแฟนใหม่อะไรกันเนี่ย ไปแอบกุ๊กกิ๊กกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เราจะยิงคนซ้ายหรือว่าคนขวา คนขวาสิ เออ เอ้า ที่จริงเป็นหุ่นยนต์ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แล้วใครเป็นตัวจริง โอ้โห แย่แล้วครับผม เริ่มจะงงไปหมด หรือว่าเราไปช่วยแฟนสาวที่เป็นร่างจริงมากันนะ ไม่รู้สิ นี่ผมกลับบ้านกันต่อ มีแบบว่า อุ๊ย อยากจะได้ดอกไม้ แล้วก็มีเถาวัลย์สีเขียว เราเป็นชายที่ดื้อดึง มา เพราะฉะนั้นต้องดึง แบบนี้เป็นงู อ้า เออ ฉกหัวตาย เฮือ เป็นลม เฮ้ยวุ่นวายไปหมดตอนนี้เอาละคราวนี้ก็เด็ดดอกไม้แบบว่าธรรมดาธรรมดาละกันอย่าพิเรนเกินไปนี่ปีนหลังฟรึบเรียบร้อยปล่อยเจ้างูไว้ที่เดิมโอ้โหกระบองเพชรใช้ยาหรือว่าใช้เลื่อยใช้เลื่อยนี่อาจจะมีโอกาสที่หนามจะสะท้อนมาได้ลองใช้ยาดูสินี่ยาเม็ดเบลอเทอร์กินเข้าไปโอ้โหเหี่ยวเฉาเฮ้ยยาโคตรร้ายแรงนี่กลับบ้านเข้าไปเรียบร้อยตอนนี้ได้กลับมาเล่นเป็นมนุษย์ถ้ำผู้หญิงกันอีกแล้วเป็นบ้านที่แสนสุขต้องเสริมสวยสักหน่อยอ้าวเฮ้ยเป็นทรงแบบไหนดีโอ้โหทรงที่สองน่ารักสุดๆไปเลยอืมดูสิ <laughs> สวยงามแล้วก็คราวนี้โอ้โหมีชุดที่สามกันด้วยเหรอลองชุดที่สองกันหน่อยสินี่แปลงโฉมโอ้โหโคตรแนวไอผมสวยงามดีไหมล่ะก็ดีอยู่จะไปออกเดทที่ไหนเอ่ย coming soon กันอีกแล้วล่ะต้องรอเลเวลต่อไปในอาทิตย์หน้างั้นสินะโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนต้องค่อยๆรอคอยเกมอัปเดตมานะใจเย็นกันนะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับถ้ามีอัปเดตมาใหม่ก็อย่าลืมบอกพี่กันด้วยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ